สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดา หมวดชนะ รหัสนักศึกษา 67110803ค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ดิฉันจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่ปีสองค่ะ
สวัสดีครับกับผมอนันต์กรสมบูรณ์นะครับอยู่คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
ดิฉันอยากถามรุ่นพี่ปีสองว่า นิยามคำว่าครูในวิชาชีพครูของพี่ นิยามว่าอย่างไรคะ
คุณครูในชมรมของพี่นะครับก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่อีกคนหนึ่งแต่จะต้องให้ความสำคัญมากกว่าพ่อแม่ครับเพราะว่าในส่วนของชีวิตของเด็กนะครับในหลังจากที่น้องๆเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนแล้วพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแล ให้กับน้องๆแทนผู้ปกครองซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบตามจิตวิทยาก็คืออาจจะมีการที่เราทำตามคุณครูบ้างหรือว่ามีพฤติกรรมที่คล้ายๆกับคุณครูหรือ เพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนครับ
ดิฉันขอสัมภาษณ์พี่วีได้ไหมคะขอบคุณค่ะ